สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงคลิปตัดขาเห็ดนะคะ แกล้งพี่มิก เก็บวิดีโอนี้ไว้ให้เขาดูนะ อุปกรณ์นะคะ ตรงนี้นะคะพี่มิกได้มา แล้วก็ฝั่งนี้กุ๊กไก่ได้มา2ดอกนี่ของพ่อตรงนี้นะคะ นี่ของกุ๊กไก่ แล้วก็มีเกาลัดนะคะ ทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กปนกันเลย เดี๋ยวหาลูกเล็กๆลูกเล็กๆกุ๊กไก่ก็เก็บมานะ นี่ ถือว่าลูกใหญ่เลยนะคะสำหรับเกาลัดป่า ถ้าเป็นเกาลัดที่เขาปลูกขายนะ ลูกมันจะใหญ่กว่านี้นะคะ ใหญ่กว่าแบบ2ลูกนี้รวมกันเลยอะ ดอกใหญ่ก่อนดอกใหญ่ นี่กุ๊กไก่ปูพรมเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่พรม ที่เล่นโยคะอะ ปูตรงนี้เลย กลับมานะคะ กินมื้อกลางวัน พี่มิกก็เอนหลังละ กุ๊กไก่นอนกลางวันไม่ได้นะ ตื่นมานี่เปียกปวดหัวคลื่นไส้ กรอบๆแน่นๆ หนึ่งดอกได้แล้ว ไก่พยายามจะพูดน้อยๆนะคะ เดี๋ยวโดนคนว่าพูดมาก <laughs> จะอดทนได้สักกี่น้ำ เดี๋ยวก็พูดเยอะอีก ความจริงกุ๊กไก่ไม่ใช่คนพูดมากนะ แต่ว่าไม่ชอบความเงียบนะคะ เท่านั้นเอง ได้แล้ว <laughs> วางไว้ ให้คุณผู้ชมที่ดูประจำโหวตดีกว่า คนที่ชอบดูคลิปตัดขาเห็ด โหวตกันมานะคะว่าชอบดูตัดขาเห็ดแบบไหน ชอบดูตัดขาเห็ดแล้วก็มีเรื่องเล่าไปด้วย หรือว่าชอบให้นั่งตัดแบบเงียบๆ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรอยากฟังเสียงตัดขาเห็ด หรือว่า อยากดูแค่ตัดขาเห็ดแล้วก็ฟังดนตรีประกอบนะคะ โหวตกันเข้ามานะคะ <laughs> กูไก่ก็อยากรู้ความคิดเห็นคุณผู้ชมเหมือนกัน เพราะปกตินะ กูไก่ไม่ใช่คนพูดมากนะ ถ้าคน อุ้ย หัวทิ่ม ถ้าคนที่รู้จักกันจริงๆนะคะ จะไม่บอกเลยว่าเราพูดมาก เพราะกูไก่เป็นคน พูดน้อย <laughs> ถ้าใครรู้จักตัวตนจริงๆนะ แต่เป็นคนที่ชอบ entertain คนอื่นนะคะ อยากมีอะไรมาเล่าให้ฟัง อยากทำให้ทุกคนมีความสุขแบบเนี้ย แต่บางทีเราก็ไปทำให้คนบางคนมีความทุกข์ไม่รู้ตัวเนาะ ด้วยการรำคาญรูหูของพวกเขา <laughs> แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย ไปรู้ได้ไงอะ ตัดขาเห็ดแบบเงียบๆ ก็กลัวจะอึดอัดใช่ไหม คนบางคนเพิ่งเข้ามา เฮ้ย ช่องนี้มันอะไรวะ มันนั่งตัดขาเห็ดเงียบๆ เว้ย บอกได้นะคะ โหวตกันเข้ามาได้ เดี๋ยวกูไก่ทำให้ ถ้ากูไก่ไม่ได้ทำวิดีโอนะ นั่งตัดขาเห็ดนะคะ ไม่พูดอะไรสักคำนะ จริงๆ นั่งดูละคร ดอกที่สองดีจังเลยไม่ต้องทำเยอะนี่ เนี่ยเหมือนตุ๊กตาหิมะเลยนะ หัวเล็กๆตัวกลมๆ ปีนี้ยังไม่ได้อันปังแมนแบบชื่นใจชื่นใจเลยอะจะได้ไหมไม่รู้ เนี่ยกลัวเห็ดหมดฤดูแล้วมากๆเลย กลัวมากๆ หวังว่าอย่าให้หมดฤดูเลย เพราะว่าไอ้เจ้าเห็ดตัวนี้มันเริ่มมาเนี่ย เห็ดตัวเนี้ย ที่นี่เขาเรียกว่าเห็ดตีนแพะนะคะ มันหอมเลยล่ะนะ หอมเลยล่ะ รสชาติใช้ได้เลย เอามาทำรวมกับเห็ดผึ้งนะคะ อร่อย หรือไปทำรวมกับเห็ดแชมปิญองนะ ก็จะมีรสที่แบบโดดเด่นออกมาเลยนะ เห็ดแชมปิญองมันไม่มีรสมีชาติอะไรอะเนาะ อันนี้มันหอม เนี่ยไอ้เจ้าเห็ดอันเนี้ยมันมักจะขึ้นหลังเห็ดผึ้งอะ เลยหวั่นๆว่าเห็ดผึ้งจะหมดหรือเปล่า อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง อยากเก็บต่อ อยากให้มีเห็ดทั้งปีเลยอะที่เนี่ยไม่อยากให้มีหน้าหนาวเลย ชอบเก็บเห็ดกันมาก พวกเรานี่เป็นอะไรที่แบบว่า บ้า ชอบจนบ้า วันนั้นที่ไปนะคะ ที่ฝนตกโดนแม่บ่นเลยนะ แม่บอกพวกเธอนี่บ้ากันมาก โอ้ยแต่เราเนี่ยแบบ ขาลุยเหมือนกันนะ รวมทั้งพ่อด้วยนะ พ่อพี่มิกอะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ถ้าใครไปดูคลิปเก่า คลิปเก็บเห็ดเก่าอะมีอยู่คลิปหนึ่งวันนั้นอะจำติดตาติดใจเลยนะ ไปเก็บเห็ดแต่เช้ามืดนะคะ แล้วฝนตก แล้วคืนนั้นอะข่าวมันออกว่าหิมะจะตกบนภูเขา แล้วเห็ดมันก็กำลังออกอะเนาะ หุยวันนั้นได้เห็ดเยอะเลยนะ ไปกันนะคะ ขับรถจี๊ปไปเนี่ยขึ้นเขา แล้ว ทางที่ไปนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยถนนใหญ่ที่ไปกันประจำมันปิด ถนนมันปิด เพราะหินมันหล่นลงมา เขาก็ปิดทำถนนเนาะ กั้นหิน ไม่ให้มันทลายลงมา พอถนนตรงนั้นปิดเราก็ต้องอ้อมไปอีกถนนหนึ่ง ถนนตรงนั้นนะคะ ที่เราอ้อมไปอ่ะ มันมีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทาง คือต้นสนต้นใหญ่ต้นขนาดตัวพี่มิกอะล้มขวางทางทั้งต้นเลย เพราะว่าพายุมันเข้าเมื่อตอนกลางคืน และคิดดูเหอะ เราไปเก็บเห็ดกันเช้านั้นอะฝนก็ตกนะตอนขับรถไป แล้วตามทางนะคะ ไปเจอ ลูกเห็บอะแต่รอยมันตกไว้ตอนกลางคืนนะ แล้วตอนที่เราไปก็คือเหลือแต่ฝนและแต่ตกไม่แรงเท่าไหร่ คือลูกเห็บขาวโพลนไปหมดเลย ตอนแรกคิดว่าหิมะตกกัน โอ้โห แล้วทำไงอะคราวเนี้ย <laughs> คือแบบทางถนนใหญ่ก็ปิด ถนนใหญ่อีกทาง ถนนเลาะเขาอะเนาะ ก็ มีต้นไม้เนี่ยล้ม ไม่ล้มเลิกความคิดอะ พอรู้ว่าเห็ดกำลังออก ก็เลยอ้อมไปอีกทาง อันนี้เป็นทางสุดท้ายแล้วนะ ทางที่3 ทางซึ่งมีแต่ หินน่ะ หินก้อนใหญ่ๆนะคะ ซึ่งถ้าไม่ใช่รถจิ๊บแบบ แทรกเตอร์อะ รถจิ๊บของพี่มิกไม่ใช่ 4x4 ธรรมดานะ มีเกียร์ที่เขาใช้แบบเหมือนรถแทรกเตอร์ด้วยนะคะ ก็ไปทางนั้นกัน โอ้โห กว่าจะไปถึงอะ ปกติป่านั้นนะที่เราจะไปอะ ปกติขับรถประมาณไม่ถึง 20 นาทีก็ถึงป่าแล้วอะ วันนั้นเราใช้เวลาไปทั้งหมดชั่วโมงกว่านะคะ ในการเสียเวลา โอ้โห แบบสุดยอดอะ คือบ้ากันจริงๆอะ แม่บ่นมากเลยอะแม่โทรหาพ่อหลายรอบ บอกไม่ต้องเป็นห่วงมากับพวกเรา เฮ้ยมันเหลืองเหลืองอันนี้ เฮ้ยเหลืองหมดเลย ช่างมันเถอะสุกแล้วเดี๋ยวมันก็หายเหลืองเองอะ <laughs> กินได้ คือแบบวันนั้นนะจำแบบเป็นเหตุการณ์ที่จำแม่นเลยนะคะเราได้เห็ดเยอะด้วย แล้วตอนที่เราไปถึงในป่านะ มีรถสองคัน เออ ให้มันรู้ไปสิแบบมีคนบ้ากว่าเราอีกอะ ไม่รู้ไปตีอะไร วันนั้นเราก็ว่าเราไปเช้าแล้วนะ ประมาณสัก6 โมงนะคะ6 โมง6 โมงครึ่งอย่างเงี้ยไม่น่าเกิน โอ้จำแม่นเลยวันนั้นนะคะเป็นแบบ อะไรที่ลำบากมากไม่เคยเจอเก็บเห็ดเข้าไปเก็บเห็ดลำบากขนาดนั้นยังไม่เคยเป็นครั้งแรกเลยนะคะนั่นแต่สนุกมากเลยล่ะ คือแบบ <laughs> ขำตอนที่แบบ ไปเจอต้นไม้ขวางทางเนาะ โอ้ยคือแบบไปยืนแบบโอ้ยตายแล้วมือกุมหัวเลยอะ กินอาหารเช้ากันตรงนั้นเลยคือไม่รู้จะทำอะไร <laughs> สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจเออไปทางนั้นดีกว่า สมบุกสมบันนะเก็บเห็ดที่นี่สนุกนะคะ พื้นที่มันมีแต่ภูเขานะไม่มีที่ราบหรอกนะคะที่เดินสบายๆอยากได้เห็ดต้องขับรถขึ้นเขา ข้างล่างไม่มีนะคะไม่มีเห็ด ดิ้น อืม ดอกนี้หนักนะนี่ เออ เดี๋ยวไปดูอีกเรื่อยๆนะคะ เราเข้าป่ากัน2-3 วันครั้งหนึ่งนะ จะได้เห็ดไม่ได้เห็ดจะไปประมาณนี้นะคะ เข้าไปดูเห็ด ไปเรื่อยๆป่านั้นป่านี้เพราะว่าบางทีมันก็ออกไม่พร้อมกัน ถึงมันออกไล่ๆกันแต่มันก็ออกไม่พร้อมกันนะ เสียงพี่พี่กรนอีกแล้วนะ เจอกุ๊กไก่แกล้งบ่อยนะ เขาหลับเนี่ยแล้วก็ไปแอบถ่ายวิดีโอเขาถ่ายรูปเขา ตลกดีอะ ตรงนี้ล้างเอาได้ เมื่อวานพ่อก็ไปมานะคะ วันนี้พ่อไม่ได้ไปหาเห็ดนะ พ่อไปยิงนก เมื่อวานเนี่ย พ่อไปเก็บเห็ดไปยิงนกด้วยอะ่ะ ช่วงนี้นะคะ มันเป็นฤดูล่านก พ่อเนี่ยเป็นนักล่านก พ่อจะไปยิงนกแล้วก็ไปเก็บเห็ดด้วย เมื่อวานนี้พ่อไปยิงนกเหมือนกัน ไม่ได้ วันนี้ได้มาตัวหนึ่ง ไปเมื่อวานไม่ได้ก็เลยหาเห็ด เมื่อวานพ่อหาเห็ดได้เกือบ2 กิโลนะ ถือว่าเยอะเลยอะ บังเอิญนะคะ โชคดีมากไปเจอกลุ่มหนึ่งอะพ่อบอกกลุ่มนั้นโห คือแบบเป็นที่แบบไม่กี่เมตรอะเพราะว่าไม่มีคนเข้าไปเนาะ บางทีอะที่ติดถนนเนี่ยแหละคนอะคิดไม่ถึง เฮ้ยคิดว่าคนมันไปเยอะอะติดถนนใครๆก็เข้าไปได้ ที่ไหนได้คนคิดเหมือนกันหมดไงแล้วก็ไม่มีใครเข้าไป เห็ดเลยเพียบเลยพ่อไปเจอมาเมื่อวานนี้ วันนี้พ่อได้มา2 ดอก นี่งามเลยนะดอกนี้ นี่พ่อบอกอยู่ข้างถนนในป่าเลยนี่ นี่รูสปอร์ เนี่ยนะคะ เห็ดแก่ ชาวอิตาเลียนชอบเก็บเห็ดแก่ เพราะว่ามันอร่อยมันหอมมากนะ กลิ่นมันจะแรง ยิ่งแก่นะคะ รสชาติและกลิ่นยิ่งแรง และเห็ดแก่เนี่ยนะคะ รูสปอร์เปิดแล้ว มันแพร่พันธุ์ไปตั้งเยอะแล้วนะคะในป่า คือรูสปอร์เปิดเนี่ยมันจะร่วงลงมาที่พื้นนะ พากันร่วง แล้วกระจายไปทั่วนะคะ ไม่ว่าจะลมจะฝนเนี่ย มันก็จะแพร่พันธุ์เป็นเห็ดได้เยอะเลยนะคะ และการเก็บเห็ดแก่ที่นี่นะคะ เขาถึงมีกฎให้ใช้ตะกร้า ให้ใช้เป้ที่มีตะกร้าข้างในเป็นไม้สานเป็นรูโปร่งนะคะ เพื่อให้สปอร์มันผ่านออกมาได้ เวลาเราเดินในป่าใช่ไหมเดินแบบเนี้ยมันขยับอะเนาะ ถึงต้องช่วยกันรักษากฎนะคะ แต่พ่อใส่ถุงพลาสติกนะเมื่อเช้าเนี่ย แต่ว่าก่อนที่เราจะเก็บมามันก็แพร่พันธุ์ไปเยอะแล้วนะ เนี่ยส่วนที่หอมอร่อยที่สุดอยู่ตรงนี้นะคะ มีกลิ่นมาเนี่ย รังผึ้งเนี่ย ชาวอิตาเลียนเนี่ยเวลาเขากินเห็ดนะ ตรงนี้นะคะ คือส่วนที่อร่อยที่สุดเขาจะกินตรงนี้ ถ้าเห็ดทอดนะแยกเป็นชิ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนหยิบตรงนี้ก่อน อย่างที่พ่อเล่าอะเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่เห็ดเยอะๆ ตอนพ่อเป็นหนุ่มอะ เยอะจนแบกกลับบ้านไม่ไหว ต้องตัดขาทิ้ง เอาหัวกลับบ้านนะ ตัดเยอะ กลิ่นตลบอบอวนมากเลยนะ อยู่ตอนหน้าเห็ด ฟังเสียงพี่มีกลนก็ได้ อันนี้ขายสามี ขายคุณฟาลมีค่ะ เอาเสียงกรนของคุณฟาลมีมาเผื่อแผ่ทุกๆคน จะได้ตรงนี้ ทำเลอะเองนะเนี่ยเรา เตรียมจะเช็ดกางเกงแล้วเนี่ย ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ตัดขาเห็ดเสร็จค่อยไปอาบน้ำ ได้อีกแล้ว กองไว้ เห็ดสะอาดสะอาด โห นี่ดูขานี่ของพ่อนะ ดูรูนะ คือแบบ กรอกน้ำลงไปนี่ทะลุพรวดพรวดพรวดออกทางนั้นทางนี้เต็มเลย เห็ดตอนนี้ไม่มีหนอนกินนะคะ ดีอย่าง มีแต่ทากกิน คุณพิทักษ์ คุณพิทักษ์เห็ด ขาแข็ง รูปร่างแบบนี้ทำความสะอาดง่าย ปอกแบบลื่นปรื๊ด เห็ดผึ้งแดง ไม่ได้ตดนะ กางเกงนะคะ ลื่น รีบออกตัว ไม่ได้ตดจริงๆ กางเกงบนไอ้เนี่ยมันลื่นนะคะ นี่กุ๊กไก่ปูใช้นี่ปู นี่มันคล้ายๆแผ่นโฟมอะเนาะ ที่ใช้ออกกำลังกาย นั่งแล้วแบบลื่นปื๊ด กลับมาถึงบ้านนะคะ รีบปูพรมอันเนี้ยปูผ้าเอาเห็ดออกมา แล้วก็กินมื้อกลางวันกัน แมวอะเดินผ่านไปผ่านมาทุกตัว แมวชอบมากๆนะไอเสือที่ออกกำลังกายเนี่ย ปูเมื่อไหร่นะแมวเห็นจะรีบวิ่งมาเลยนะมานั่งจะมานั่งมานอนอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ชอบกันจริงๆ กุ๊กไก่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะมื้อกลางวันมื้อเนี้ย เตรียมหมักหมู หมักเนื้อหมักกุ้ง ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะรู้ว่าถ้าเราไปป่าตอนเช้าเนี่ยไปแต่เช้าแล้วกลับมาเราจะเหนื่อย กลับมาก็มาเตรียมแค่เสียบปลั๊ก กระทะย่างนี่เองน้ำซุปก็ต้มไว้แล้ว ย่างกินได้เลยนะคะ ลาคุณผู้ชมไปกับ3ดอกงามๆนี่นะคะงามมากเลย เด้เด้คุณหลอกดาว คุณหลอกดาว แต่ก็สวยอยู่ดีนะถือว่าสวยนะคะ เห็ดที่นี่นะคะถ้าหนอนไม่กินสวยทั้งนั้นนะ <laughs> เห็ดผึ้งมีค่ามีราคานะคะที่อิตาลีถึงไม่ใช่แพงเห็ดที่แพงที่สุดนะแต่เป็นเห็ดยอดฮิตที่สุดนะคะที่คนนิยมกินนิยมเก็บกันมาก เดี๋ยวกุ๊กไก่จะนั่งตัดขาเห็ดที่เหลือแล้วก็จะดูละครไปด้วยแล้วนะแล้วเดี๋ยวต้องไปล้างเกาลัดพวกนี้อีกนะคะนี่ <laughs> ตื่นกันแต่เช้าเลยวันนี้เหนื่อยนะคะ แต่เวลาเดินป่าแล้วเจอเห็ดไม่มีเหนื่อยนะแต่อย่าให้หยุดนะหยุดแล้วแบบยิ่งขึ้นรถไหมแบบโอ้โหนั่งระหว่างทางได้แบบ แต่เป็นกิจกรรมสุดโปรดของพวกเรานะคะ เข้าป่านะคะที่เนี่ยคนนิยมเข้าป่ามากเข้าป่าทำอะไรก็ไม่สนุกเหมือนเข้าป่าเก็บเห็ดนะ สนุกมากนะคะสนุกมากๆเลยอะอยู่ได้ทั้งวันอะถ้ามีเห็ดให้เก็บนะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ